ไม่ใส่เนี่ย
ไม่จะไปเปลี่ยนศาสนาเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนศาสนา
เปลี่ยนศาสนาล่ะ
อืม
สมมตินับถือศาสนายัง
ศาสนาคริสต์
เปลี่ยนเป็นศาสนายัง
เมื่อศาสนาพุทธเปลี่ยนเป็นศาสนาคริสต์
สมมติ อ๋อ
คริสต์กับคริสต์กับพุทธก็สิอยู่กันได้ดอกเพราะว่าศาสนาคริสต์มาใส่พระคือเก่าอยู่
คิด อืมเอาขึ้นใส่ผ้าเอาไว้ขาย
ไว้แต่ขายแต่ว่า
อืม
ที่จริงแล้วนับถือศาสนาคริสต์
อ่า
เอาพระไปแขวนคอไปเขาจะได้เขาก็มาบูชาเอา
อ่า ก็ได้นะศาสนาคริสต์ดีกว่า
เออศาสนาคริสต์ดีกว่า
คิดเนี่ย เบ้าเด่นเบ้าอีเด่น
เมาอีดีเนี่ยคริสเตียน
คริสเตียน
อืม
อืม
ทั่วโลกเนี่ยสู้ศาสนาคริสต์บ่ได้
อืม
ศาสนาคริสต์หลายกว่า
เจ้าไปเขาเฉยเขาเอง
เขาเอง
ฮะ หมายความว่าอย่างไร
นี่
อหย่างนะ
ไอ้ นัด
นะฮะ
อืม รหัสของพวกศาสนาคริสต์
แบบก็นักฟุตบอลเขาจิ้มลงดินพร้อมตัวละ
แม่นเจ็บมึงเห็นบ่
อืม
คนปะ
อืม
อ๋อแต่กี้
อืม
แต่ว่าเขาเราว่าเรื่องมากซ้ำ
เออ
ว่ามีกระถอดกระถายยังดอกแต่ซ้ำนี่ก็ว่าแล้ว
เออ เออพอแล้ว
จบ แต่เราว่าแต่ที่มา
สวด
นะโมแล้วมาอีมินานี่มาอะระหังสัมมาที่ที่ ไอ้เจ๊ยังว่าหลายหลายอย่าง
หลายอย่าง
อืม
ก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยน
เจ้าไปเขาก็ไปวันเนี่ย
เจ้าเงินเห็นเขาเห็นอยู่ในโทรทัศน์
ไอ้พวก แรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากหยัง
ว่าศาสนาพุทธซอยเขาบ่ได้เขาว่า
ฮะ
ซอยหยังก็บ่ได้อ้อนวอนขอนั่นขอนี่ก็บ่ได้
เออ
น้อมเปลี่ยนศาสนาคริสต์อ้อนวอนนั่นนี่ไรเบิด
เออ
แล้วซอยดีดี
เออ
เรื่องชาวโลกเขาสิมา นะเขาสินับถือศาสนาคริสต์หลายบ่เนาะ
อ่า
ก็บ่งมง่ายคือศาสนาพุทธเด้
อืม
ศาสนาพุทธก็จักผีอยู่หั่น ผีอยู่นี่
อ่า
ต้นไม้ใหญ่โพนใหญ่
อืม
ผีจังซั่นผีจังซี่
อ่า
ศาสนาคริสต์เขาเราบ่ได้สนใจตามจักผีอยู่ไส
อืม
เขาก็ย้านแต่คนผีเขาบ่ย้าน
อ่า
แต่ศาสนาพุทธเพิ่นย้านแต่ผีคนบ่ย้าน
อ่า ก็ได้เปลี่ยนศาสนาดีกว่า
แม่น
แล้วมีมีคนชักชักนำบ่อย
ก็ เบิ่งในโทรทัศน์เนี่ยมันก็จะดี ฟังภาษาฝรั่งเขาบอก
อ่า อ่า
ก็ ลองเบิ่งนะ
อ่า
ลองไปเปลี่ยนศาสนาตึกเมื่อสองเมื่อเอาไปมาเลย ใส่ใส่พระอยู่
อ่า
เอาไว้ตะไคร้
เอาไปขาย ก็ได้ก็ได้ว่าเปลี่ยนศาสนาดีกว่า
เออ
ตอนแรกนับถือสองมือ
เออ นับถือพุทธอยู่แต่
อ่าซุปเปอร์ก็เปลี่ยนศาสนาแล้ว
นั่งฟังโทรทัศน์บ่นั่นบ่
อ่า
ฟังเขาวิจัยฟังเขาวิจารณ์
เออ
ว่ามันสู้คิดบ่ได้ตัวนี่ว่า
อืมคิดง่ายกว่า
คิดง่ายกว่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นศาสนา
เจ็ด
คริสต์ดีกว่า
แปด
ถ้าจะมานับถือศาสนาคริสต์เนี่ย ช่วยได้หยังได้ได้หลายไว้
ได้ได้ได้เยอะ
อืม ช่วยเรื่องหยังแหน่ยกตัวอย่างมาเพิ่นนะ
คิดบ่ออกว่ะ
อืมแต่ว่ามัน
แต่ว่าก็ซอยแล้วล่ะ
มันดีมันดีทั้งใจนะ
ดีตั้งใจ
อ่า มันก็ช่วยได้หลายอย่าง
แม่น
ก็รู้สึกว่าใจห้องนิ่งขึ้น
นี่เกิน
อ่า บ่
บ่ปลุกด้าน
บ่ฟุ้งซ่าน
บ่งมงาย
อืม เห็นหยังกับธรรมชาติไปเบิด
ธรรมศาสตร์ไปเบิด
คันเอิ้นเจ้าเนี่ยว่าเป็นผู้นำทางศาสนาได้บ่
ได้ เดี๋ยวจะพาเขาเปลี่ยนแปลงใหม่บัดนี้
อ่า
ล้มเลิกพุทธซะ
เรื่องกดหยัง
ฮะ ล้มเลิกพุทธเอาคิดเขามาบาดเขาซะ
เอาศาสนาคริสต์เข้ามา
แม่น
สิไปสิไปสวดไปหยังอยู่ไสบัดนี้
ไปสวดได้ยังก็เฮ็ดแท้ซ้ำนี่ก็บ่นี่
บัดนี้หันเล็กน้อย เล็กน้อยน้อยมากอะ เฮ็ดจังไดก่อน เพราะว่า
ว่า
คือเขาเขาศาสนาน่ะ
เอาล่ะ
อันนี้อันนี้บ่ได้ บ่ได้เว้าเล่นบ่ได้เว้าหยัง
บ่ได้บ่เล่นเนี่ยบ่เรื่องจริงเนี่ย
บ่มีหัวมียิ้มเลย
บ่
เพราะมันดีน่ะก็เลยอยากให้
นี่ก็อยากให้เปลี่ยนแปลงมึง แต่ว่าไผมักพระก็ใส่พระ
อ่า
ก็เฮ็ดอยู่ข้อไปก็บูชาอยู่
อ่า
บูชามาขาย
อ่า
เพราะเน็ตมาขายพระเลยที
อ่า
พวกเขาขายจะด้วยกับพี่เนี่ย
อ่า
แต่ว่าถือกองกระไรคือกัน
อ่า
แต่ว่ารอด
อืม ก็ลองเฮ็ดมั้ง
ก็มันตัวกันนะ
อ่า
ก็ตัว
มี มีศีลบ่พวกมีศีลบ่
ไม่สิเรื่อง
ศีลจักข้อ
เสนาคอคือศาสนาพุทธ
ข้อหนึ่ง
ห้ามฆ่าสัตว์
ข้อสอง
ห้ามลักทรัพย์
ข้อสาม
ห้ามกินลูกกินเมีย
ข้อสี่
ห้ามตัว
ข้อห้า
ห้ามกินเหล้าเหล้าสุราห้ามยาบ้าเฮโรอีน คือกันนะ
เออสองแล้ว
เท่าแล้ว
เอาวะ ก็ได้อยากให้
เดี๋ยวมาถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดถือศีลสิบ ถือศีลห้า เอาศีลห้าข้อนี่ก็เอามันได้คือ ศาสนาคริสต์ก็สอนกัน
อืม
แล้วเป็นคนดีคือกัน
จะไปหูรัก รักเกณฑ์อย่างว่าเสร็จ
นี่มันที่
ในวิทยุ
เออ
มีหยังสะกิดใจว่าโอ้มันซอยอะไรอีดีจ้ะ
นั่นใช่เลย
มีหยังสะกิดใจวะ
สบายสบายมันเอ่อสมองก็โล่งดี
ฮะ
สมองโล่งดี
สมองโล่งดี
เจ็ดทีโอ้ my god โอ้พระเจ้านะ เออ เจ้าช่วยผมด้วยนะ
อ่า
ซ้ำหนึ่งเขาก็ค่อยแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าแค่นี้เนาะ
ครับครับครับ